เพชร งั้นต่อตู้ทศบัตรให้ครบเลย แล้วก็อันนี้ก็จะดองเพชร เจอกันอีกทีตอนอีโนเอะมา เริ่ม โอ้ยทองเปิดเลยอะ <laughs> เริ่มต้นที่สีทองเลยนะ สเต็ปใช้ พันโอเค โอ้ทองสองเลยเหรอ ปอ ไอ้ดีมันติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ย <laughs> รอบนี้มันต้องลุ้งอะยังไงก็ต้องลุ้ง
今日できることをやらない。
โอ้โห เปิดตัวใหม่อยู่
処刑。
เย้คาดิส เอา
イチゴが戦う
เฮ้ยสามตัว ใครอะ โอ้สามตัวแบบนี้ไม่เอาเหอะ มาชดเชยแต่แบบ เหลือใจจริงๆ ตัวใหม่ แปลกๆนะ โอ้โห มันแปลกๆแล้วนะ ใช่เหรอวะ โอ้ โห
夫婦漫才。
มันจะทองอะไรขนาดนั้นอ่ะ ดีครับสวัสดีคุณเปรมครับผม เฮ้ย มันจะทองอะไรขนาดนั้น โอ้ย ไปต่อ50 step ไปเลย รอบนี้มาแล้วตัวใหม่เถอะได้โปรดเอ๊ะ มา
今日できることをやら。
โอ้ แม่อีกแล้วตัวเดียวด้วย What อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นวะเนี่ย ทองล้วนเหมือนกันซีเจ็บแล้วเปิดแล้ว พักครับผม เฮ้ยทองอีกแล้ว มันใช่เหรอวะ ไม่ได้ปะ ก็ทองเกิน โอ้การันตี โนเอะ ลุกไป อีเวน ลงทัน 5/5เลยไหมแคดิต เฮ้ยห้าตู้มันทำไมมันออกยากยังไงไอดีนี่ มันไม่ใช่แล้วป่ะ10 step สุดท้าย รอบนี้ ฮอต เกินไป ไอดีนี้มันเกินไปจริงๆนะ เกินเยียวยามากๆอ่ะ อ๋อฮอตดิ เฮ้ย what ไอดีมหาสมุทรสุดๆเฮียเลยอย่างนี้ ว่าจะเปิดเอาตั๋ว50เปิดตู้ยาวเลย ใช่ใช่ แต่รอบเนี้ยแบบ มันทุเรศไปอ่ะดูสิ มันทอง4 step แล้วก็ลุ้ง1ตลอดเลยอ่ะ ไม่เข้าใจ ช็อต เฮ้ยไอเซน ค่อยคุยกันได้หน่อย ฮึบ
この世界のすべては。
จู ทางใหม่ใช่ เอาจูเก่าแล้วนะ ว่า
燃えろ
ไม่เอาตัวนี้ โอเค ตอบโจทย์อยู่ โลนี้โอเค ได้ขอแบบโลนี้อีกสัก2 ครั้ง การันตี การันตี ดอนวอรี่ ดอน
護廷13隊の誇り。
ตัวนึง
僕たちへ人クインシー。
ซื้อเลย แบบนี้ซื้อเลย โอเคจบที่50 step ดูแล้วไม่น่าได้5/5โอริฮิเมะ ปึ๊บ
燃えろ！
ไอ้5/5เลยไหมเพื่อน ไอ้เวนที่ครับสวัสดีตัวนั้นครับผม มาดิ
今
เบื่อหน้าไอชินว่ะ เจอเข้าไปแบบนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์ อ่ะโอ้ช็อต เว้ยแล้วบิน3ตัวทำไมอ่ะ โอ้ ไอดีแบบเปิดกาชาไปหัวร้อนไปจริงๆไอดีนี่ ช็อตอยู่วะ
お前たちの
ไม่ใช่ตัวนี้
それが僕。
โอ้ ไม่ใช่จูเก่า ใกล้ละใกล้ครบละ มันทองใส่เลยอ่ะ ให้ จริงๆไม่อยากเปิดต่อแล้วแต่ว่า ให้อีกสัก2 step แล้วกัน2 step สุดท้าย ต้องการอิโนเอะ
本当に恐ろしい。
step สุดท้ายแล้วพอ2ตัวแล้วเหรอ ช็อตดิ
お前たちの
โอ้พ่อ ตู้จูเหรอวะจูเก่าเนี่ย ไปแถมตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งดูคลังกันก่อนแล้วค่อย เอ๊ะฮอต
死神はただ世界のために回
อ๋อ ได้อยู่ได้ตาจิโร่ ได้ 5/5สักตัวไหมครับได้จูฮาบัตครับผม ไอดีใหม่พี่เล่นด่านธรรมดาเหรอเพชร 15,000 ปั้นตัวละครครับผมปั้นตัวละครแล้วก็เล่นด่านธรรมดา ต้องถามแม่ค้าว่าฟาร์มยังไงนี่เดี๋ยว5 step แล้วกันเพราะว่ายังไม่มีตัวของตู้นี้เอาตัวไว้ปั้นไอดีก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกับไอดีหลักไปฟาร์มแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มฟาร์มไอดีใหม่ใน ให้เพชรมันกลับมา ฟาร์ม step แรกแล้วก็ไม่มาอีกเลยเหรอ หมายถึง หน้ามี 5/5 ไหมครับ หน้าไม่มีเลยครับได้ตัวอะไรมา ได้อาซาชิโร่ครับผม หน้าตู้เหมือนจะไม่มีตัว 5/5 เลยตอนนี้ อ๋อ
本当。
เฮ้ยมันทองล้วนตลอดเลยอะ ได้เหรอวะ รอบสุดท้ายการันตี เดี๋ยวไป 1,100 อ่ะได้คืนมา200ตอนนี้ตู้เนี้ย มันควรจะได้2ตัว ตรงนี้
11番隊隊。
อ๋อก็ยังดีเทมบาจิ
視界が強敵用で挽回が増票す。
間違って。
เฮ้ย 3ตัว ก็ล้างซวยได้อยู่ ให้อีก2 step แล้วกัน จะได้เอาตัวไปทำเพชรด้วย ไม่ไหวนะเรียกไอดีได้แล้วสำหรับ เป็นผมรีทิ้ง ไปละ อันนี้คือจ่ายตังค์ไปแล้วไง
過去に疑問がある。
ตู้นี้ไม่เกลือใช่ตู้นี้โอเคอยู่แต่ว่าแบบ จริงๆมันถือว่าเกลืออยู่นะครับ4 step เอ้ย5 step ได้มา 4ตัว
間違っても。
ตัวเดิมด้วย
化け猫とは
สุด rate อีก ควรพอ step สุดท้ายแล้วก็พอเลย200เนี่ย ลุงขอลุงอีกรอบนึง รอบสุดท้าย
持ち主を裏切った
rate อีกแล้ว เอ๊ะ ก็ถ้าหลุด rate ใน ID ใหม่มันก็ยังโอเคอยู่เพราะว่าเรายังเอาไปทำเพชรต่อได้ เราต้องการแค่อุ่น ได้อุ่นก็โอเค ปึ๊บ
ウォーターバトルか。
โอ้โหตัวเดียวไปดีหลักเลย ตลกร้ายจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวให้อันนี้อีก step หนึ่ง ขอโนเอเถอะมันจะได้จบ step สุดท้าย ถ้าได้ยูโนเอก็คือจบเลย ตู้นี้เราจะไม่ต้องกลับมาเจอกับมันอีกแล้ว
過去に疑問があるのかい。
สวัสดีครับสวัสดีออกัสครับผม
僕たちへ一
โอ้โหกินที่ใส่เลือดบริสุทธิ์
護廷13 隊。
โอ้โหปัดซบ ปัดซบสุดๆ เหลือจะเชื่อเลยตรงนี้ เอาวิโนเวส2ตัวแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีตอนมันวนกลับมา
安心して。
ใช่ใช่ ไง วนกลับมาค่อยเจอกันใหม่แล้วกันไอ้ตู้นี้ เราต้องเปิดหาอิโนเออยู่ดี
安心して。
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้พอกับ ID ลองก่อน หัวร้อนแล้ว ID นี่เปิดการใช้ทีไรหัวร้อนตลอดเลย เละมาก เดี๋ยวเปิด ID หลัก ID หลักกันดีกว่า ตาม ID หลักกัน เอาเกม นี่ตัวได้มายัง เปิด25 step กับ50 step ครับผมมันเป็นตั๋วการันตี ต้องเปิดถึง25 step ครับจะได้1ใบแล้วก็50 step มาอีก1ใบ ตั๋วเลือก แบบ อ๋อระหว่างทางนี่ทรมานสุด โคตรแย่ คือแอบขึ้นมุมจอด้วยฮะ จากกันเถอะ จากที่แสนสดใสของเรา หลักที่ไม่มีความโหดร้าย แหมตู้นี้หายไปแล้ว ในดีลอง ระหว่างนี้เกมซื้อ ก็เห็นแวบๆว่าฟาร์ม auto ใช่ใช่ เกมดีต้องฟาร์ม auto ได้ครับเอาจริง สบายใจสุดๆดีหลักให้อันนี้เดี๋ยวหลังตู้กัน อยากเปิดอยู่ยังไม่มี อาซาชิโร่ เฮ้ยหลังตู้ยังไม่มี4ตัว ทั้ง2 step แล้วกันโอ้ได้ตัวไปทำเพชร ปึ๊บเฮ้ย
いつ以来だ
อะไรกันอะ
こんな紅葉。
โหหลุด rate อีกแล้ว
ケンパチの名前を。
ในที่สุด อาซาชิโร่ก็โผล่มาใน ID นี้ แต่หลังตู้ขอหลังตู้อีกหน่อยได้ไหม 5/5ดีแล้วครับงั้นก็หยุด ช็อตอีก
皆さんを。
มันคนละเรื่องกับ EID เมื่อกี้เลยอ่ะดูสิ มันคนละเรื่องกันเลย ไม่มีตัวไหนไม่เปิดเสียดายอันนี้มันได้เพชรคืนไงครับผมก็เลยเปิด มันควรจะเป็นอย่างนี้เว้ยการเปิดกาชาที่ถูกต้องอ่ะ มันควรจะออกมาอย่างนี้ ดีทะเลสาบเนี่ยเดี๋ยวเปิดอันนี้ได้อิโนเอะชุด maid อีกตัวหนึ่ง ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็พูดไปงั้นแหละทองแย่ใส่เลย ไอดีหลักของเราเนี่ยที่สุดแล้ว นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน